สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมครับผม กลับมาพบกับราวิเคราะห์ราคาทองเช่นเคยนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับ ถ้าจะเห็นในตัวกราฟนะครับ มีการวิ่งทำ ไฮนะครับ วิ่งไปถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม โดยประมาณนะครับผม ซึ่งก็เป็นจุดที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็ช่วงเวลานะครับ ก็จะเป็นช่วงค่ำคืนของเราเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าใครได้เข้าเทรดในช่วงเวลานั้นกันบ้างนะครับ และเช้านี้นะครับ ราคานะครับมีการไหลลงมานะครับ จากตลาดที่เปิดออกมาเมื่อตอนเช้านะครับ แล้วก็มีการ ทยอยนะครับ มีการเทขายทำกำไรลงมาบ้างแล้วนะครับผม และก็ไม่แน่ใจนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง ทีนี้เราต้องมาดูในส่วนที่เป็นกราฟครับว่า ทิศทางของกราฟนะครับ บอกอะไรเราบ้างนะครับ มาดูในส่วนของข้อมูลประจำวันเช่นเคยนะครับ ว่าตัวกราฟนะครับบอกอะไรเราบ้างนะครับ ผมเริ่มใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเช่นเคยนะครับ ขอขออภัยครับ เริ่ม time frame ใน หนึ่ง วันเช่นเคยนะครับผม time frame หนึ่ง วันนะครับ ตัวข้อมูลนะครับของกราฟบอกอะไรเราบ้างนะครับ ถ้าเกิดภาพรวมของเทรนด์นะครับ และโมเมนตัมนะครับ ก็ราคาจะยืนเหนืออยู่ EMA ห้าสิบ นะครับสำหรับรายวันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แน่นอนว่ามันสูงกว่าครับ และก็สูงกว่ามากสำหรับ EMA สองร้อย นะครับ ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้า นะครับ ซึ่งโครงสร้างหลักนะครับยังเป็นขาขึ้นนะครับ เชิงโครงสร้างนะครับ แต่กำลังชนแนวต้านโซนเดิมนะครับ ที่ สามพันสี่ร้อยสิบแปด ถึง สามพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ โมเมนตัมยังเป็นบวกแต่ว่าก็มีการชะลอใกล้แนวต้านนะครับผมกรอบราคานะครับ กว้างๆจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ถึง สามพันสี่ร้อย สามสิบ นะครับสำหรับ Time Frame หนึ่ง วันนะครับ ต่อมาใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ Time Frame สี่ ชั่วโมงบอกอะไรเราบ้างนะครับ แนวโน้มนะครับ แล้วก็ภาพรวมโมเมนตัมนะครับ แนวโน้มยังเป็น rebound ขึ้นต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตัวราคานะ EMA ก็อยู่ประมาณนะครับ ในส่วนของแถวแถว run ตามประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งบ่งชี้นะครับว่าแรงซื้อเป็นเป็นฝั่งคุมเกมนะครับ ตัว Stoch เอส ไอ นะครับอยู่ในโซนสูงแล้วนะครับ เสี่ยงที่จะย่อนะครับก่อนที่จะไปต่อนะครับ กรอบราคานะครับที่เห็นนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบ นะครับถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับผม ต่อมานะครับต่อมาในส่วนของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับหนึ่ง ชั่วโมงนะครับมีอะไรบอกเราบ้างนะครับโมเมนตัมนะครับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าเพิ่งเกิดนะครับตัว ย่อพักนะครับเป็นย่อจุดหายใจนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Stoch เอส ไอ นะครับมีการหักลงในในโซนของ Overbought นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับยังบวกนะครับ ภาพรวมยังคงไปต่อมีโอกาสจะไปต่อสูงนะครับ ในส่วนของกรอบราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับในระยะสั้นนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้งสาม time frame นะครับความน่าจะเป็นประเมินจากโครงสร้างต่างๆแล้วเนี่ยย่อก่อนนะครับอาจจะต้องย่อก่อนนะครับซึ่งผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าอาจจะต้องย่อก่อนนะครับก็ retest ประมาณแถวๆ สามพันสี่ร้อยแปด ถึง สามพันสี่ร้อย นะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดทะลุได้นะครับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ขึ้นไปแล้วนะครับถ้าเกิดขึ้นไปถึงและยืนได้นะครับก็อาจจะวิ่งต่อนะครับที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับถึง สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นไปได้ก็ประมาณให้เปอร์เซ็นต์ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันนะครับในส่วนของถ้าเกิดหลุดลงมานะครับหลุดลงมาใต้ประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับก็ อาจจะอ่อนลงไปนะครับแล้วก็หลุดลงไปถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบห้า ได้เลยนะครับในประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็ประมาณการนะครับก็ความเป็นไปได้น่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดหลุดถ้าเกิดหลุดลงไปนะครับผม สำหรับข้อมูลนะครับในส่วนของ กรอบแล้วก็ทิศทางโมเมนตัมของแต่ละ time frame น่าจะประมาณนี้ครับมาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านที่สำคัญกันบ้างนะครับแนวรับแนวต้านที่สำคัญสำหรับวันนี้มีตรงไหนกันบ้างนะครับก็มาดูกันนะครับสำหรับแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับกับราคาผมบอกไปแล้วนะครับแต่ละ time frame ตะกี้นะครับตะกี้ในส่วนของ <coughs> แนวรับแนวต้านที่สำคัญและ pivot นะครับผมเริ่มจาก pivot ตัวกลางก่อนแล้วกันนะครับอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยแปด ถึง สามพันสี่ร้อย นะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของ breakout ล่าสุดนะครับแล้วก็รอ retest นะครับในส่วนของแนวต้านนะครับซึ่งเป็น pivot zone high ด้วยครับแนวต้านที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบแปด ถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับผมซึ่งจะเป็น หลายครั้งนะครับที่มีการจุดกลับตัวนะจุดจุดนี้นะครับก็เลยเป็นจุด pivot ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็เป็นแนวต้านที่หนึ่งนะครับ อาร์ สอง นะครับแนวต้านที่สองอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึง สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับและก็ในส่วนของสามแนวต้านที่สามนะครับ อาร์ สาม นะครับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับผมซึ่งเป็น swing high เก่านะครับผมโอเคมาดูในส่วนของแนวรับกันบ้างนะครับแนวรับที่หนึ่งก็อยู่เป็น pivot นะครับแนวรับตัวที่สองนะครับอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย เก้าสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ในส่วนของแนวรับตัวถัดมานะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย สาม สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับผมและก็ตัวที่สี่นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยหกสิบ นะครับและตัวสุดท้ายนะครับ เอส ห้า กันเลยนะครับถ้าเกิดลงไปถึงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งจะเป็นรับใหญ่นะครับสำหรับรายวันนะครับ อี เอ็ม เอ หนึ่ง หนึ่งวันนะครับผม ข้อมูลสำหรับแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็ Pivot Zone นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆของ Pivot นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยแปด ถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็ต้องดูตัว Pivot เป็นหลักนะครับ ถ้าเบรกขึ้นนะครับ โมเมนตัมแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดลงนะครับ ก็ย่อสู่ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดูนะครับว่าข้อมูลจะออกมาแบบไหนนะฮะ ในส่วนของแผนเข้าออกนะครับ แผนเข้าออกอย่างที่เน้นย้ำกันนะครับ ว่าแผนเข้าออกที่ผมให้ทุกวันนะครับ ใช้เพื่อการศึกษานะครับ ผมไม่ได้มาชี้ชวนเพื่อการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนหรือเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับแผนของตัวท่านเองนะครับ ไม่ใช่เอาไปเข้าโดยไม่มีแผนของตัวเองนะครับ วันนี้ผมมีแผนมาสองแผนนะครับ ซึ่งเป็นแผนแผนฝั่งขา buy สองแผนและฝั่งขา sell สองแผนนะครับ ผมเริ่มในฝั่งขา buy ก่อนแล้วนั้นนะครับ ซึ่งฝั่งขา buy เนี่ยก็จะชุดแรกนะครับ ก็จะเป็น buy the dip นะครับ เป็น conservative นะครับ ในส่วนของจุดเข้านะครับ entry จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยแปด ถึง สามพันสี่ร้อย นะครับ อ่า เอส แอล นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ที พี ที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นต้านแรกครับ แล้วก็ตัว ที พี ที่สองนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึง สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับผม และก็ในตัว <coughs> ขา buy นะครับ ขา buy อีกหนึ่งชุดนะครับ ในส่วนของอีกชุดหนึ่งก็จะอยู่ที่ อ่า เป็นชุดของ buy breakout นะครับ aggressive นะครับ จุดเข้านะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเป็น buy stop นะครับ ถ้าเกิดมีการหลุด อาร์ หนึ่ง ขึ้นไปได้นะครับ ในส่วนของ เอส แอล นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยแปด นะครับ และ ที พี ที่หนึ่ง จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ และ ที พี ที่สอง จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กันเลย จบในฝั่งขา buy นะครับ จบในฝั่งขา buy คราวนี้มาดูในฝั่งขา sell กันบ้างนะครับ ฝั่งขา sell มีสองแผน อย่างที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือจะมีชุดแรกนะครับ Fail Break นะครับ แล้วก็ Range Fade นะครับ จุดเข้านะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด ถึง สามพันสี่ร้อย นะครับ เอส แอล จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ ที พี ที่หนึ่ง จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า นะครับ และ ที พี ที่สอง จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ โอเค ในส่วนของฝั่งขา sell นะครับ ตัวนี้ต้องอ่าถ้าเกิดมีการปิดก่อนนะครับ ในฝั่งขา sell ตัวชุดที่สามเนี่ยปิดก่อนหมด สามพันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยหกสิบ นะครับ ถ้ามีแรงขายต่อเนื่องก็อาจจะต้องดูนะครับ ว่ามันอาจจะปิดก่อนหรือเปล่านะฮะ ในส่วนของอีกชุดหนึ่งครับ เป็นชุดสุดท้ายฝั่งขา sell นะครับ วันนี้ sell rejection นะครับ โซนสูงนะครับ จุดเข้านะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึง สามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับ และ เอส แอล จะอยู่มากกว่า สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับ และ ที พี ที่หนึ่ง อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ที พี ที่สอง จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยแปด ถึง สามพันสี่ร้อย นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับต้องรอท่องแท่งเทียนนะครับกับตัวชัดเจนนะครับอยู่แถวแถวบริเวณจุดเข้านะครับผมถ้าเกิดไม่ผ่านก็ไม่ควรเข้านะครับ อย่าลืม เอ็ม เอ็ม กันดีๆนะครับแล้วก็ความเสี่ยงนะครับ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับช่วงข่าวแรงก็ต้องดูกันด้วยนะครับก็ลดสัญญาลดหลอดกันลงมานะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงก็ได้นะครับใครไม่อยากเข้าชนข่าวนะครับ พอพูดถึงข่าวก็มาต่อในส่วนของข้อมูลข่าวประจำวันกันนะครับวันนี้ค่อนข้างจะมีข่าวค่อนข้างที่จะแรงนะครับข่าวที่จะแรงกันเลยทีเดียวนะครับว่าในส่วนของข้อมูลนะครับว่า กราฟจะวิ่งทิศทางไหนนะครับทีนี้ตัว Core พี ซี ไอ นะครับเอ้ย Core พี ซี อี นะครับก็จะมีในรายงานในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า แน่นอนครับตลาดก็มีโอกาสที่จะแกว่งรุนแรงนะครับคราวนี้ในส่วนของ ภาพรวมนะครับ บี อี บี อี เอ นะครับจะกำหนดวันนี้นะครับรายงานตัว พี ซี อี นะครับส่วนหนึ่งของ Personal Income นะครับแล้วก็เป็น Outlay นะครับแล้วก็ในส่วนของ Next Release นะครับก็ ในส่วนของคาดการณ์นะครับ ของ Core พี ซี อี นะครับก็จะคิดว่าน่าจะบวกประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Year on year นะครับ อ่า month on month นะครับแล้วก็ year on year จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สองจุดเก้า นะครับซึ่งต้องรอดูว่าตัวเลขจะเป็นไปตามคาดการณ์หรือไม่นะครับในส่วนของปฏิทินที่ยังมีนะครับในส่วนของปฏิทินที่ยังมีก็ยังมีในส่วนของ P อ่าตัวเฟดนะครับก็จะมี ผู้กำหนดนโยบายนะครับเวลเลอร์นะครับวันเดียวกันนะครับหน้าที่ของปฏิทินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับช่วงเวลาที่มีข่าวนะครับซึ่งแน่นอนครับ พี ซี อี ข่าวค่อนข้างจะแรงนะครับก็ต้องระมัดระวังในการเข้าเทรดกันด้วยนะครับผม ในส่วนของ ภูมิศาสตร์กันบ้างนะครับภูมิศาสตร์เนี่ยมีข้อมูลอะไรมาบอกเราบ้างนะครับสำหรับภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ภาวะสงครามนะครับในส่วนในส่วนของกาซานะครับรายงานวันนี้นะครับยังมีการโจมตีต่อเนื่องนะครับหลายพื้นที่นะครับ พื้นที่ในกาซานะครับมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของ ยูเครนและรัสเซียนะครับก็มีความผ่อนคลายนะครับข้อจำกัดในการเดินทางนะครับสำหรับชาย สิบแปดถึงยี่สิบสอง นะครับก็มีผลตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหานะครับสะท้อนแรงกดดันทางสังคมและทรัพยากรนะครับก็อาจจะส่งผลต่อการรบในระยะกลางนะครับผมในส่วนของเจ้าตลาดและโฟลว์กันบ้างนะครับสัปดาห์นี้ก็มีรายงานนะครับว่า จี แอล ดี นะครับมีการไหลเข้าบางส่วนนะครับระหว่างที่มีราคายกขึ้นนะครับในส่วนของ ข้อมูลข่าวน่าจะประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับ Core พี ซี อี ค่อนข้างจะมีความแรงกระทบต่อราคาทองและช่วงที่ข่าวออกก็น่าจะสวิงหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูนะครับว่า ตัว Core พี ซี อี จะออกมาทิศทางไหนนะครับ ถ้าตัวเลขสูงกว่าคาดนะครับ ก็จะเสี่ยงนะครับ ถอยราคาลงมา สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังนะครับ ซึ่งข้อมูลนะครับของข่าวก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วครับนักเทรดเดอร์นะครับที่เป็นนักเทรดทองคำนะครับ ก็ต้องดูในส่วนของข่าวที่เป็นข่าวนอกตารางกันด้วยนะครับ มีพาดหัวข่าวออกมาเมื่อไหร่นะครับราคาทองก็มีโอกาสแกว่งได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการบ้านวันนี้นะครับสำหรับนักเทรดเดอร์นะครับก็ ก็ทำถนนของตัวเองนะครับ ก็เลือกแผนสักแผนหนึ่งก็ได้นะครับ เลือกจากแผนที่ผมมีให้ก็ได้นะครับ แล้วเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับ อย่าจับสองขานะครับ เพราะว่าช่วงวันที่มีข่าวช่วงวันศุกร์กันด้วยนะครับ ก็อาจจะมีผลกระทบแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวรายงานข่าวนะครับ ก็ลดขนาดก็ได้นะครับ ช่วงเวลาที่เป็นข่าวเน้นย้ำกันหลายรอบมากครับ เอส แอล เป็นสิ่งที่สำคัญเสมอนะครับ ถ้าไม่ชัดก็ไม่เทรดนะครับ เงินสดคือสถานะที่มีสำหรับตัวท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเงินอยู่ในกระเป๋าท่านก็เป็นของท่าน เอาไปเทรดในตลาดเมื่อไหร่ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับ กราฟจะวิ่งถูกทางจากที่ท่านคาดหวังหรือเปล่านะครับ ตลาดนะครับไม่ต้องการนะครับ คนที่ทายถูกทุกครั้งนะครับ ตลาดต้องการคนที่มีวินัยทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีวินัยในการเทรดเสมอนะครับ ผมว่าข้อมูลวันนี้น่าจะครบถ้วนประมาณนึงแล้วนะครับ ถ้าชอบช่องนี้นะครับก็กดไลค์นะครับ ถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์ได้เลย ถ้าเกิดคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามไว้นะครับ ถ้าเกิดอยากให้กำลังใจนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ถ้าเกิดอยากจะคิดว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับ ก็กดผ่านๆกันไปได้นะครับ ไม่ว่ากัน อย่างที่เน้นย้ำกันทุกครั้งครับว่าผมไม่ได้มาชี้ชวนการลงทุนใดๆนะครับ ไม่ได้เป็นโค้ชให้กับใครนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ให้นะครับ ก็อาจจะมีผิดมีถูกกันบ้างนะครับ ก็ขออภัยในส่วนนะครับ แล้วก็มีการแนะนำกันเข้ามานะครับ เมื่อวานมีแนะนำว่าเสียงดนตรีนะครับแนะ มีความดังมากเกินไปนะครับ ผมขออนุญาตเอาไปปรับใช้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับ Happy Trader ทุกท่านสำหรับวันศุกร์กันแล้วนะครับ แล้วก็ Happy Weekend ล่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ